เบิ่งเขาสิเบิ่ง อย่ายุ่งครบเด้อ
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เบิ่งเฮ็ดอันนี้ก่อน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว สกสกมันมาเด้อวันที่สิบหกเลยแล้วพี่น้องเห็นตัวใดเห็นตัวใด มาหาให้เลยเด้อพี่น้องเด้อแต่เฮาบ่ได้จุดธูปเนาะ เห็นตัวใดอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเออไปถ่ายให้แน่บ่อาร์ตวันวันที่สิบหกแล้วว่าซั่น อ้าวเบิ่งคักๆพี่น้องอืม เห็นตัวใดพิมพ์ลงไป จัดไปเต็มเต็ม ศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าเฮ้อ
ตัวนี้อยู่งัวตัวละห้องว่าหา
นาน เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม
เจ้าเฮ็ดตัวได้ละงัวห้องว่าหา
ไปพี่น้องเห็นแล้วแหละเนาะแต่เฮาบ่ได้จุดธูปเนาะพี่น้องเนาะอืม
งัวห้องบอกว่าหา
เฮาบ่กล้า อืม เลขตัวใดเนาะ
โอ้ยมันสิได้เลขได้เบอร์จังอันนี้เจ็บเด้
อืม โอ้ โพดว่าคือพี่น้องเอ้ยสิบ่ให้ว่าคือใดๆ มุมใดก็คือคือ
ไปอีกเบิ่งหาเลขเด้
เออ
ว้ายนี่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 แม่ดาลี
หยัง
นั่น
หยัง
เฮ็ดได้จังตกพลอยออกแต่ก้นข่อย
อะเลอ
เจ้าบ่เห็นบ่อาด
อันไหน
ตายเสียงหัวข่อยเหยียบมันบ่ไปซะแล้ว
หยัง สามสองบ่
ไม่ใช่ไปซะแล้วข่อยเต้นมาเลยมันนอนนี่นะ
หยัง
โอ้ย
เออสามสองเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อมีงูพร้อม อืม เพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่จ้าพี่น้อง
แล้วเจ้าน่ะบ่ได้เห็นบ่อาด
บ่แล้วคอยไปจุดจำชไปย่างชั่วๆเชี่ยๆแท้หมดนะ
แล้วมันคือหลอดแทงข่อยปอดรถ
นั่น
ข่อยก็บ่ได้เห็นได้ข่อยก็มาแต่กล่องมาเสียงติ่งยอกในแข้งนี้ พออยู่นี่ข่อยก็กระยอกดองไปไปว่าเต้นฮอดนะข่อยบ่เห็น
อืม
ที่จริงไก่มันก็หยุดในหันน่ะคือบ่เห็นจ้ะ
น่ะ หรือว่าจะที่เพาะ สามสองเจ็ดสองพี่น้องงูพร้อม
จ้างูเด้อจ้า
อืม
ตุยตุยผ่านเห็นงูใหญ่ไล่จ้ามามาที่นี่ก็เห็นงูจ้า
อืม น่ะ เอาเด้อพี่น้องอืม เฮ้ย ยุงยุงไปไปมือมือ ยุงบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ป้ามันไปอยู่แล้วฉันจะมายืนโกมมันดูมันแบบเชียงกิ่งไปก้มลงไปใส่มันกระดิ้นมันกระดิ้น
อืม พอเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องนี่
อู้จะมายังกินเบิดกระบิ่งนึงแล้ว
ง่ายอู้จะมันงามอืมอืมอืม
พูดเอาจิล่อในพี่กลัวทีนี้
ไปไป อาโกยบานแล้วนี่เฮ็ดอืมอืม เข้ามาแล้วก็ได้เก็บรถแต่บ่ บ่ได้ถือหอแนวใส่มาพี่น้องเอ้ยอืม เห็ดบ่ เห็ดปลาเลอ
ไข่ปึงเตง
อืม นี่สาย จะแม่น้อยเฮาคือบ่ได้ถืออัน
ถึงให้มันแง่
แนวใส่มาสนะ
ไปดูดิ
สบายดีจ้าทุกค
จ้าสวัสดีจ้า
น เห็นอยู่บ่เลขเห็นอยู่บ่ไปหาหนึ่งนี่นะ
เลขงูนะจ้าเด้อจ้า
นาน เออไปอันปุ๊บ
สามสองเจ็ดสองสองเก้าหกเก้าจ้า เต็มเต็มแน่นอนจ้าหูละพันบาทไปเลยจ้า
เออ ไปหาไปถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหลังจากออกมาแต่ป่ากันนี่พี่น้อง ปิ้งไก่ป่าจ้า เจ๊ตุ๋ยเพิ่นไปเยืองเด้อเนาะ
ฉันไปไล่เอาฉันไปหาเห็ดแล้วฉันเห็ดแล้วฉันไปไล่เอา
เออ เออ แล้วพามาปิ้งนี่ปิ้งไก่ป่าเด้อจ้าเด้อ ยังบ่ทันได้ไปดอกท่านบ่าวเอื้อนะก็มาอันมาแต่ส่งเครื่องแล้วก็มาแว่นี่เลยแล้วก็จังถาไปพร้อมกันว่า เพิ่นอยากกินข้าวนี่ปิ้งให้เพิ่นสะก่อนเฮ้อ
เฮ้ย เราคุณแซ่ไปเสื้อมันคือที่ไปได้ไก่ตายมากิน
อุกอัง อืม มาเด้อพี่น้องเด้อมากินปิ้งไก่ป่าเด้อจ้า บ้านเจ้ามีบ่ไก่ป่านี่ บ้านคอยยังมีอยู่เด้อ
จะตีแค่หลอดด้วยเป็นทางน้ำ
ปิ้งไก่ป่านะจ๊ะ
พ่อละบ้านน้ำใจเห็นนากระปุ้นนั่นนะพอเจ้าแข้งหลอดใจตาแต่เจ้าเห็ด
เออ มันยังแดงอยู่ แดงอยู่นะจ๊ะเลขงูว่าสั่นพี่น้องอืม เอาเด้อใครอยากซื้อก็ซื้อรถเด้อ ไปท่ายภาวะงู คอยผู้ท่ายก้อนนะบ่ได้เห็นเปิ้นผู้มาน้ำล้างผัดเห็นซะ เลขงูเด้อจ้าแหกอันนี้นะมักเลขซิ่ง เพราะว่าพัน อืม พันเห็นสิ่งเนาะ ถ้ามักตัวได้ก็ซื้อเด้อจ้าสี่โมงเลขออกเนาะ จ้า มาเด้อกินข้าวพี่น้องครับปิ้งไก่ป่านะจ๊ะ
จ้าสวัสดีจ้ามาได้กินข้าวจ้า
กินข้าวแล้วจังสิ ไปกินข้าวปุ้นต่ออยู่ที่เฮือนบ่าวเอื้อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ วันก่อน
บอก
จ้า
เขาบ่ได้ช่วยนี่เป็นได้นะ
เอ้ย เสร็จแล้ว
ปีกไก่กับบริใส่สุดโลดพอลืมเบิ่ง
ปิ้งไก่ ใส่เกลือกับพ่อไปจะไปใส่สุรส
ใส่น้ำจะแซ่บ
อืม
มือนี้นั่งเป็นข่าวแบบผู้ชายประมาณนุ่งเสื้อแบบผู้ชาย
อืม แต่เรากดเลยค่ะ
ก็หาข้าวไก่
เออ
เยอะ
ก็อัดไว้
บอกกินคอยบอกกินนกคอยเอาไก่ไปกิน
อืม มันนอนอยู่บ่
ยัง
เนี่ย
จีนอดยังยังเห็นแล้วมันไปพุดพักพุดพักตัวนี้มันไปพอท่านจริง
อืม ไปแล้วหัวแดงปุ๊บ แล้วจังเห็นบ่
ๆคอยเข้าไปจนในห้อง ย่องใกล้ใจคอยที่ยับเข้าใกล้ๆมันไปคอยเสียดายคงยิ่งไก่เนาะ ตายไปจำเจอโต ไปเสียวคัก
อะไรบอกเคยเห็น เคยเห็นแต่แต่ยังน้อยๆบ่เห็นไก่ป่านะ มันก็คือไก่บ้านพี่น้อง
ๆกวางใจบ้าน
เออ
ใจมันปุ๊บปุ๊บอยู่
โอ้
ข้ามันไปหาน้ำบ่ หาน้ำเห็นน้ำกระปุ่นบ่ น้ำ ไก่น้ำกระปุ่นจะพ่อแล้วนี่ไก่ปลาก็จะเอาแข้งหลอดมันไปให้เจ้าให้เอาเยอะมันจังนัว
ตื่มการเนาะเอากองแล้วกับไก่ผูโอกโเพื่อเอาไก่ผูโอกเนาะ เป็นนักกระปุ่นเนาะ
ก็บ่ได้ว่าสิไปหาไก่ป่าอลีดอกจ้ารอผู้ชายไปรอผู้ชายไปซื้อแบบว่า ไปบัดพ่ออลีว่า
อืม
รอผู้ชายว่าไปบอกว่ายังไก่ป่าลายก็สิพาไปยิ่งเพราะว่า รอบเอาผู้ชายไปกินเพราะว่าได้กินไก่ป่าอลี
อืม แต่แต่แต่ใหญ่อยู่ในไก่ป่านั่นก็ได้
มันประมาณ คอยก็ยันลุกเลย คอยก็สู้เพราะเซี่ยว
แล้วไม่ได้กินอยู่บ่
คอยสู้เพราะเซี่ยวคอยเด็กคอยกันสิง่ายที่แห้งหรือบ้าโอ้ยเนาะ คอยก็ไปสู้เพราะเซี่ยวคอย
อืมนี่ตื่นเช้ามาไปเยอะเอ้ยซี่ต้มเมื่อยเมื่อยอยู่ อืม
รับลงไปแบบว่า
เป็นอะไร
คือเห็นอยู่
เออ
ช่องในเซี่ยวก็พอเซี่ยวอยู่ก็ไปแล้วไปกับโอ้ เราพอไส้ไปหาไก่นะ
อืม
ตัวเขาว่าเขาตัวเขาว่ามีไก่ลายท่านนะกับเบอร์เห็นดอกมันไปมันได้กินอะไรอยู่
ประมาณเนาะ
เป็นผู้ชายมันบอกการตดหรอก
เอา เสียงฟ้าห้องพี่น้องแดดออกกับผ้าห้อง อืม
มามอนี่แต่บ่มันคือบ่อยากแซ่บ
นี่ก็แล้วอยู่บ่
นี่จ้ะ เขาจะไม่ให้กูเลี้ยวเด้คือว่าเสียงรถมามันเลี้ยวไปแบบบ่เห็น
มันไปเส้นพุ่น อืม
นี่แหล้วปีกมันได้กินน้ำเป็นเนี่ยมันหักนี่แหละมันบินไปได้ไล่ไปไกล
ยิงถือบ่นี่นะหรือว่าใด
อืม เสียงตกนะว่าไม่ค่อนดังตู้มรถมันตุ้ย
เขาคือว่าจำนกกดเนี่ยแบบง่ายกว่าอยู่เนาะ
แม่เพิ่งได้นี่ ถ้าแม่ใหญ่มันก็ยังกว่านี้
แม่นบ่ไก่ป่านะบ่แม่นไก่บ้านเขาบ่
อืม ไก่บ้านถ้าตายยังกินเบิ่งได้เหือมันหยาบจะไปเบิ่งคนมันยังไป
นี่แต่ว่าไก่ป่าไก่ป่าไปแล้วไปหาหลักเอาไก่บ้านเขามาปิ้งชูกินไปจ้ะ
ไปบ้านตายไม่ได้ ปีกายนี่ได้ตัวผู้ปีนี้ได้ตัวเมียบ่ได้กินบ่ได้กินมันปีไม้ปีไว้นะบ่ยอมน้ำกินจนได้บ่ได้ได้กินแล้วบ่ไป
อืม กินปีละเทื่อพ่อบ่
อืม หากลูกมันได้กินหลายเทื่อแล้วลูกลูกมัน ใครมันก็ได้กินแล้ว แต่ละเขามีผู้ชายมา
อะไรล่ะ
ไปล่ออีกกันสิล่อโยว่าไปบ่ใกล้
อืม
ถ้าไปฮักใกล้อีก
ซุ่มซุ่มหาข้างต่อได้จ้ะ คือบ่ลอกเข้าไปแน่
นี่หาเลยทางต่อกันล่อไปเมื่อคืนนี่จน ล่อไปตะวันแรกจะจ้าทุ่มเฮ้ย เมื่อคืนนี่กาห้างต่อได้ไก่สวนมันในบ้านนอกได้ทางแต่พอไส้เฮ้ยสองร้อยทางบ้านไง
เอา
เออ
เหมือนจมไปใส่ใส่ห่อข้าวไปเลยนะ
ยกของในตัวบ่เห็นพอไส้เห็นจะเข้ากับบ่ได้บอกว่าห้างน้อยห้างใหญ่เนาะ
อืม
เขาว่ากายบ่ในหันห้างต่อนะว่าตัวบ่เห็นกันสิว่าบ่กายกันสิฮู้จักบ่เขาบ่ได้บอกเขาเห็นเนาะ แต่ว่าเอาเงินไปก่อนแล้วว่าขายมันไปเบิ่งก็เอาว่าห้างจำบ่อุนี่
โหว่าอะไรกันนะ
ห้างจำบ่หนึ่งนะ
สองร้อย
ทั้งหลาย
อ่ะโอ้ เอาไปขายต่อกันห้าร้อยเป็นพันหมุนจ้ะ
เสียเมื่อปล่อยไปมันไกลก่อน
อืม
ปล่อยนี่ก็ใหญ่เด้ออัด อัตราน้อยนะมันอยากน้อยอยู่คือว่า
โอ้ มันพอเอาแล้วขนาดนั้นนะ
อืมพอกอยู่เลย อืม แถมอ่างอยู่ในกระโต ทางแดดว่าเขายืนอยู่ในชนมากแต่คือบ่เห็นในบอลเขาเที่ยวเขารอดเอาแก้ไม่ออกมาตอกขั้นใดท่านนะบ่ยืดตายได้แค่จะบ่เห็นในตานะ
เหนียวหาแต่เฮ็ดเออบ่ได้เหนียวหาต่อ
ไปผู้ชายไปมาเห็นเขาขี่รถอยู่ทางมาเขาเห็น
อืม ซึ่งสี่คนน่ะจ้ะ
อืม
ประมาณ
เป็นฟอง
เออ
แต่แม่มันก็บอกใกล้ทางเขาบอกเหรอเขาก็เอาอันนี้เขาอยากเขา
อืม
ใกล้เห็นมันอยู่ในทางจอดไปงงๆอยู่ขึ้นภูไม้เนาะ เขาของเขาไปเคยดอก
อืม
ก็เท้าไปขายบ้างตอนจอยซ้ายดินเจ้าจะก่อนกับเห็นดอกอ่ะใครกับบ่มีผู้เห็นแต่เห็นแต่เขาบ่อยากมาซื้ออ่ะ
อืม
ขายเลยเขาก็มาข้างใน
อืม
ว่าขายตัวตายห้าบ้านนะ ไอ้ไอ้ประตูเพิ่นเนาะ ไล่กันควายลุง
อืม
แล้วยืนอยู่ทางแดนอยู่หัวเขากันเรียกกันมากันไล่ว้ายอยู่ให้ได้จังบ่เฮ้ยบัดสูง
มันได้บ่จอดรถนะ
กว่าจอดรถอันนี้แหละในรุ่นบนจอดรถดอดน้อยๆในกกเพาะหน้า
เออ
แห้งทั้งแดงนั่น
บ่ทาออกมาแต่ป่านี้
อืม คือการไงในบ้านฮักจอกหัวนะแล้วก็เพาะตัวนั้นแจกของที่นี่เขาเอาไอ้บ่เห็นก็ คือการไล่เข้ามาเอาใช้มาหรอก
เขาพระอ่านแล้วฮุบกระสอบใส่กระสอบฮุบเอา
เขากะมาอันหูมาแล้วก็ขึ้นไปตัดเอา
อืม เอาให้มึงคืน
อืม ของเฮ็ดเขาก็ไม่ได้จ้างผู้ฮักต่อเฮ้ย
อะไรสุดเยอะ
มันจะมีสุดห้ายัง เขาไม่ได้ยาก
แต่มิมเนี่ยก็ยังกั้นใจอยู่เลยไง
พี่ไก่นี่มันเฮ็ดในเทงหน้าในบรรทัดออกดำหน้าในโคแมนบอกกันได้ในนอกซ่า
อืม
ตั้งใจยังเขาจูดเพราะแห้งมันพอเอ้ยซ้ำหัวลื่นหัวไปจูดได้ได้ เราเฮ็ดผู้ปีไป
อืม
ในเฮือนร้านนี่บ่ได้ไปเบิ่งปีไก่สองห้าง
ไว้เอาไปแล้วมันก็ยังเสียนะบ่
เอาไปแต่มันย่างไหนปีก้อนนั่นก็ได้ไหนปีก้อนนั่นก็ได้ห้างหนึง
อืมเฮ็ดอยู่เฮือน
บ่ได้ ในหลังบ้านนี่กงใหม่นะ
เออเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดอยู่เฮือน
บ่ ปีไก่นี่พอดีอยากกินเห็ดเฟืองไปแบบพอดี เขาหมดไฟอยู่ช่องนั้นแล้วห้องน้ำให้เจอคามีแขงสับดาบอยู่
<laughs>
ถ้าว่าจะบริยานบ่บ่ได้
อืม
มันจะคือว่าไก่แบะเสร็จแต่แน่ มันแน่นะฮะเดี๋ยวกินอยู่บนเฮือนกับบ่เบิด
อืมแหน่เลยนะ
นะว่าว่าไม่น้ำเขาก็บอกมา
อืม เอาละพี่น้องอืม ขอเก็บภาพบรรยากาศกินปิ้งกระปลาไว้เพียงซ้ำนี้แหล้วเออเลขนะพะอยาก ซื้อกันซื้อได้เด้อพี่น้องอืม
สามสองเจ็ดสองสองเก้าหกเก้าจ้า
สามสองเจ็ดสองอืม
ทุ่มไปเลยจ้าสุดชีวิตจ้า
เอาเป็นว่าฝากเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้บาทเด้
จ้า
อ มาจ้า